รอดไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ผลไหมเนี่ยผลไหมเนี่ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
รอดรอด
ชกลุงชกลุงชกลุง
เอา
ชกลุง ชกลุงชกลุง เฮ้ย
ลุง
จับมือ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 ลุมลุมลุมเออ
การมันลุมมัน ลุมมัน รวมไปแล้ว
สู้มัน
รวมไปแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะชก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 นี่ไง
ที่โดดได้โดดได้ โดดได้มา
โด ด
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนตรงนี้ไม่ปลอดภัย
เออ
เฮ้ยไม่ มีคนนอกว่าเป็นคนนอกเป็นคนนอกเป็นคนนอก
ก็
มีปะ
ต้องรอดูป้าย
ไปดูก่อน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  เฮ้ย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 แค่แค่นี้กูเอ็นแล้วเดี๋ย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 ว
เฟขออยู่ด้วยเฟ เฟ ก้มลงก้มลง
เดี๋ยว เอาไปไปเลยไปเลย
ก้มลงก้มลงดิก้มลงก้มลงลง
ไปเลย โดดีดงดีโดดีดงมันเต้นระวง
เฟมันไม่ก้มไหมเฟ รอดไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
ผลไหมเนี่ยผลไหมเนี่ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
รอดรอด รอดรอด ต่อยกันยังมีอีกอ่ะยังมีอีกไอ้เฟ ไอ้เฟเฟ เฟ เสียงอะไรดังกูวะเอ้ยเอ้ยเอ้ยร้อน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 ไอ้ไอ้ร้อนร้อน
ยา
ไอ้เฟ ยังอยู่ยังอยู่เฟ ไอ้เฟไอ้เฟยาไอ้เฟยา ไอ้เฟ
ยังอีกเหรอ
ไอ้เฟไอ้เฟไอ้เฟ
เรียบร้อย แกคือส่วนเกินสินะพระเจ้า พระเจ้า
ยังไงบ้างครับ
พระเจ้า พระเจ้า หกหกหกเอ้ยอย่า หกหกหกโอ้ย พี่ ช่วยด้วยฟอง แล้วเรามาชกกันต่อนี่แน่
เราตั้งในมง
อย่า
เราต้องในมง ต้องในมง มองไม่เห็นอ่ะเอาเอาพี่บักไปแล้วอ่ะพี่อยู่ไหนอ่ะ เอาพี่อยู่ไหนวะ
อ้า
เอา ลงไปเลยเย้
ขึ้นแล้วเว้ย จะไหวแล้ว เอาตายหมด
อ่ะ
พี่ก้าวเป็นตัวไหนเหรอ
ครับยังไง ลุง
เฮ้ยเอา
นั่นลุงเอาผมอยู่นะ เอาผมอยู่น ลุงอย่า
เอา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  อ๋ออ๋อ
มันนัวจังวะมันนัวจังวะนักเลงเยอะว่ะแถวนี้มันนักเลงเยอะว่ะ
ไอ้เชี่ย อี
เฮ้ยจ้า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 
เฮ้ยเอาเอาเอาลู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 
ลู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 
ยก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 
ยก
เพื่ออะไร แก๊งบีช
อย่าทำผม
อย่าทำผม
เฮ้ยโดดได้โดดได้
โดด
ก่อนก่อนตรงนี้ไม่ปลอดภัย
เฮ้ยไม่ ไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้า
ก่อนก่อน
ก่อไว้
เออ
เออ เนี่ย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  ตรงนี้ไม่มีแล้วไม่มีอะไรเลยตรงนี้ไม่มีอะไรเลยท่านนายกท่านนายกไม่มีอะไรเลยเฮ้ยลูตู้ เฮ้ยฉันจำได้พวกแกน่ะไม่มีโอกาสได้ทำสอง แกแกแก ไปเดี๋ยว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  อ่ะ อ่ะอ่ะโชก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 นี่ไงโชก อ่ะ แกทอนโมชั่นแกทอนโมชั่นนั่นแหละแก
รอรับรอรับรอรับทีกูไล่บัสทีกูไล่
โชกโชกโชก โชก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 ซ้ำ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  เฮ้ย
เอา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 อยู่นี่เหรอ
แก
ก็อยู่ในน้ำไป
แกทำไมมันอาหารของฉันวันนี้ไอ้พี่ เอายังยังไปยังมันไปเลยไปเลย ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ ดิ้นรนดิ้นรน ดิ้นรนฉันเป็นกะลาสีฉันไม่ตายในทะเลฉันก็เรื่องของทะเลเอาเฮีย ไอ้โชกกันเลยโชกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เอสเอส
ฉลามจัดการฉลาม
ฉลาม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 แล้ว
ฉลามสู้ชีวิตเหรอ
ฉลามบุกฉลามบุกเออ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  เออ
จับจับหน้าอก
เออ
ยังไง
แก
ยังไง
แก
ยังไงยังไง
เออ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  นี่ไงนี่ไงฟันศอกฟันศอกโฮสไลด์ฟอร์มเฮลโฮสไลด์ฟอร์มเฮล ให้ด่า
เออ
เอาเฮ้ยยังอยู่
อ่า
ลุงชกลุงชกลุงชกลุง
สู้เขา
ชกลุง ชกลุงชกลุง เฮ้ย
ลุง
กูจับมันลำเรือขอ
เออแลมตันมันโกงไงมันมีตะขอว่ะตาหน้าเราต้องลุมแลมตันแล้วว่ะ
เฮ้ยนี่พี่มาร์คกับพี่แรมเนี่ยลุม
ตัวใครตัวมันแล้วใช่ไหม
อย่าให้มันรอดไปได้ว่ะทุกคน
แรมจับมือแรมจับมือ
จับมือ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 ลุมลุมลุม
แรมจับมือ แรมจับมือ
เออ
การมันทุกคนลุมมัน รวมไปแล้ว
สู้มัน
รวมไปแล้ว รวมไปแล้วพี่เอาฉลามลงเองพี่เอาฉลามลงฉลาม
สู้ ไปลุงตู้ลุงตู้ไปก่อนแกจะเป็นพันธมิตรไหมโอกาสสุดท้ายนี่คือโอกาสสุดท้าย
ทำอะไรไม่ได้หรอกทำอะไรไม่ได้หรอกทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก
เอาขึ้นมา
เออ
เฮ้ยโอเคพันธมิตรของเราเป็นไงเกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมด้วย
ต่อยกันยังไงวะมองไม่เห็น
แรมจัดการ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อยกันครับ บอกช่วยด้วย
เฮ้ยเอา เอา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 ไปกันหมดเลยเอา
เอาสวยเอาเอา
เอาเอา
ยังไม่ยังรอด เฮ้ยด่านอะไรวะเนี่ย
แกจะเปิดศึกกับฉันเหรอ
อย่าอย่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ
ลุงตู้ลุงตู้เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยลุงตู้ไป
ไม่ได้ตั้งใจ เออเออ
แกจะเอาอะไรกับฉันฮะแก แกจะเอาอะไรกับฉันนี่แกชกเลย
เอ้ย
แก
ไม่ไม่ไม่ความหวังอยู่ที่พี่สินะความหวังอยู่ที่พี่สินะ
นี่นะแกล่วงไปแล้ว อี
ด่านโคตรเล็กเลยเนี่ย
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ หรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย